อีกหนึ่งวันของการทำแนวอยู่แนวกินนะคะ นี่ตอนนี้คือกำลังนึ่งข้าวเด้อพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวนี่ ดังไฟนึ่งข้าวนะ นี่เตรียมเฮ็ดในอยู่ในกินเมื่อกี้นี่ไปตลาดมา ไปตลาดอันบ้านเกิ้งนี่ละ นี่ได้ในอยู่ในกินมาอยู่เด้ได้อันนั่น นี่เขาไปซื้อมาเขาได้เห็ดนางฟ้า ฟ้าธิดามื้อนี้เขาได้กินเห็ดนางฟ้าเด้ ปุ่นนะโลแปดสิบ โลแปดสิบบาทซื้อโลนึงเลยปุ่นนะป้าหลายแหงเฮ็ดได้สิกินหมด
แกงใส่หมูเนาะ
เฮ็ดได้สิกินหมดนี่นะแกงใส่ใบยะนางใส่หมู
ข้านี้ที่บ่หมดมือเดียวก็หมดแหละ
อ้าวบอกกินเก่งถังวะ แล้วก็ซื้อผักบุ้งนะคะผักบุ้ง นี่เอามาคั่วกินอยากกินผัดผักบุ้งนานละ แหลมเลยวันนี้อ่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะซื้อมาขาไม่พร้อมโลหนึ่งโลละร้อย ไปกับธิดาเมื่อกี้นี่โอ้ธิดาทำไมหัวหยองจังเลยว่ะ เออพาไปซื้อของกินทำไมหัวหยองมาเลยตกใจอะไรเนี่ย <laughs>
หมาสิ
เป็นอะไรหมามันทำอะไร
หาเฮาสิหัว
หาเฮาใส่หัวมากเลยอ่ะหมากินเนี่ย
จะสร้างให้
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่มีหมาจรค่ะตรงนี้มีหมาจร หมาจรจัดเต็มเลยประมาณ
สี่ตัว
สี่ห้าตัวนั่นแหละ มีแต่อีแดง <laughs> สีแดงเต็มเลย มันนอนอยู่ตรงนั้นนะเออเมื่อกี้นี่เข้าไปแล้วติดรถจักรเมื่อกี้นี่สิเรา สู่ฟังการเดินทางเมื่อกี้นี่นะ ว้าด ซักพื้นการเดินทางนะ
อืม ฝันว่าคือไก่นี่เนาะ
<laughs> ธิดาก็ซ้อนท้าย คนมีสังยานหมากันเลยกระโดด
หมาตัวนั้นบัดนี้มันมาอยู่วางขาคักแม่ย่างตีน
อืม
สิเป็นจนบ่มีวางย่างแล้วล่ะ
จะว่ามีบางอย่าง ยกสูงสุดละยกตีนน่ะเออ
อันนี้
ยิงเขียวใส่อยู่ อีเบ้านี่พาติ้งต้องหวานนี่เออ
อีบ่าวนี่อีบ่าวนี่อยู่ข้างตีนพี่ปานบัดนี้ บัดนี้ กระโดดใส่เขาบัดเขากระโดดใส่มาเตะบัดนี้บัดนี้
กระโดดเลยกัน ตีกันคาห้องอ่ะ
ตี เขาสิขับรถออกไปบัดนี้โอ้ยมันยิ่งแล่นมาไกลเลย
อืม เบิ่งกัดเดียวบ่หยุดเลย กัดเอากัดเอาพี่ป่าก็เลย เห็นอุ้ยไม่มีอะไรตีเหลียวเห็นท่อน้ำมันตา <laughs> ท่อน้ำมันกับห้องกำปั้นนี่ ไงนะท่อน้ำมันก็ได้ฟาดแล้วฟาดเซเล็กนะ
เออฟาดให้มันตื่นเนาะให้มันตื่นเสียง
ฟาดเซเล็กให้มันตื่น เบิ้งแลนเกือบบ่ทันมา
บ่กล้าฟาดมันดอก
<laughs> ท่อน้ำมันก็แตก <laughs> เฮ้ยตาเสียหูจะทั่วตาเสียหูวะเนาะเบิ่งตาเสียเบิ่งคลิปเฮาวะเนาะ
อันนี้คือการเดินทาง บ่เบิ่งดอกตากดบ่เป็น
อืม เออ
เออเออพี่บาทแล้วปิ้งตับอันนั้นสิซื้อมาไปสิ
นี่นั่น อยู่ข้างในอุ่นกินเอา นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็อุ่นกิน นี่แหละวันนี้ก็สิมาแกงเห็ดนางฟ้านะคะใครจะแกง <laughs> บ่ได้แกงแซ่บอืมโอเคไปหาเก็บยานางก็แล้วกันเนาะเออไปหาเก็บยานาง
พี่ปาเดี๋ยวน้องช่วย อืม ไม่ใส่หมูดีกว่ามันถ้าใส่ยานางมันจะไม่อร่อยถ้าใส่หมู
อื
นี่มันว่า
ม คืออยู่นะ
เนาะ
เอาแกงแบบไม่ใส่หมูเนาะ
อืมยี่รุ่นเคย
อยากอยากกินแบบ แกงใส่เห็ดยานางเออแกงเห็ดนางฟ้า
ใส่ยานางแซ่บ
เออเนาะเออไปหาพระอีตู้เอ้ยลืมซื้อพระอีตู้เอ้ยเนาะ
ๆไม่เออจริงด้วย
ลืมอะไปจากไหนบ้าน แกงจะได้ให้มันหอมหวานเนี่ยเอ้ย
เออมีวิธี
พักนางเลิศบ่ ทำพักนางเลิศใส่กันได้นะ
อืมอ่ะอันพาพูดแบบว่าไปแกงเฮ็ด เฮ็ดผึ่งนะ
อืม
เฮ็ดผึ่งที่มันอยู่ในนี้ใช่ไหมพอผมไปเก็บใบอีตูทายคักแน่มันไม่ใช่ใบอีตูอะไรนะที่มันคล้ายๆใบอีตู
โหระพาแล้ว
เออเออแล้วพาเอ้า
<laughs>
มันไม่ได้สีนะรสชาติก็แปลกๆเอ้า
อืม
มาไปย้อนดูคลิป บัวลพา
<laughs> พี่เก็บว่าโหระพา
ได้ละมือเลย
อืม <laughs> แต่ละมือแต่ละเว้น
มันได้ยินข่าวว่ามันเกิดอีกแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่แล้วโอ้เฮาสิได้กินแล้วมั้ง
เนาะ
เคยกินแล้วไหมเคยกินหรือยัง
กูว่าเหมื่อยกินแล้ว
เมื่อยกินแล้ว
<laughs>
<laughs> กินจนเมื่อย <laughs> เนี่ยนะที่ได้กินจนเมื่อยเนาะ
อืม
พี่ฝันยังไม่เคยกินเลยมันรสชาติยังไงเอาบอกให้ฟังในเห็ดเผิง
เห็ดพึ่งใช่ไหม
อืมเห็ดเผิง
ดอกใหญ่ๆนะเห็นไหม
อืม
แม่เพิ่งถ่ายลงนะไปทำน้ำเชื้อ
อืม
เออ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติหวาน
หวาน
ใช่ไม่ต้องใส่น้ำตาลจะหวานเองเลย
<laughs> แกงเห็ดสิหวานใส่น้ำตาลแบบ <coughs> แล้วมันมันอันนั้นบอกเป็นยางมันอยู่บอก
อร่อย ไม่เป็นนิดนึง
อืมเป็นนิดนึงเนาะ
มันจะเป็นนิดนึงแล้วพอกลับไปกึบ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 กำลังอร่อย
แล้วก็สิกึดๆเนาะ
ใจกำลังดีเหมือนกิน
อื มโอ้น่ากินเว้ย
หมึกหัวกระสุนแมงกะพรุนนะ
ป๊าดเทียบใส่อันนั้นคนนะ ว้าวเลยความแซ่บนะน่าจะเทียบใส่อันนั้น
เออมัน
น่าจะแซ่บดีสุดละ
เหมือนหมึกหัวกระสุนแมงกะพรุนนะใช่ไหม
อืมนั่นใช่ นั่นวันนี้เราก็กินแกงเห็ดนางฟ้าไปก่อน <laughs> เอานี่แหละ
อืมเนาะ
<coughs> วีรกรรมของหมาเบาหนีนะคะหาเหาใส่หัวพวกเรา <laughs> เกือบตาย
มันเพิ่งเก็บน้ำก่อน
นี่อันนี้ก็ต้มน้ำให้งัวหน่อยคือเก่าเนี่ยนะพี่เลี้ยงงัวนะคะ แต่ละมือแต่ละเว้นมาเฮ็ดหยัง
อีกนิดนึงมันจะอันนี้แล้ว
แต่ละมือแต่ละเว้นมาเฮ็ดหยัง
ขนาดอัน
หาแต่ต้มน้ำให้ควายหน่อย
ว่าจากได้หากระต้มน้ำขนาดอันที่แทนที่ที่เอ้ยแทนที่นะ
แทนที่แทนทีที <laughs> น่าจะตกใจหมาเอง <laughs> พูดไม่ขอดเลย แทนทีที
แทนที่
<laughs> ตลกนะ
แทนที่ต้องหนึ่งเขาก่อนเลยต้มน้ำให้ควายก่อน
แม่น แทนที่เราต้องนึ่งข้าวก่อนอันนี้มันเฮามาต้มน้ำให้ควายน้อยก่อน เอาไฟหมดล่ะพี่ดาจูไฟใส่ <laughs> พี่ดา แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังอ่ะ ตื่นเช้ามากะกินเที่ยงกะกินแลงกะกิน <laughs> กิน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 
กินทุกมื้อเลย แต่ว่าแต่ว่าแม่พึ่งลดน้ำหนักนะทีนี้
จริงเหรอเนี่ย
ใช่แม่พึ่งไม่กินข้าวเช้านะจะไปกินข้าวแลง มันในจะเห็นได้ตุ้ยกว่าเก่า
<laughs> หาพูดหาทีบนะ แม่ตื่นมานะ
ไม่มาพูดหรอ
<laughs> หูจากไหนเราเบิ่งคลิปเอื่อยอยู่นี่ อ้าวไม่เพิ่งไม่พ้นมาเบิ่งคลิปไปบาทเด้
เฮ้ย
เออแล้วเลยเธอไปกอกไปกอก <laughs> อุ้ยวะ หาจมทั่วทีทั่วแดนเด้ พี่ฝันไม่ตัดออกนะ <laughs> อืมเหรอ
แม่ผมมาเบิ่งดอก ทำไมผมบ่มีเวลาดอก สงสารแม่ผมไม่มีเวลาฮอดกินข้าวเพราะว่าหนาวนอนอย่างเดียวมันหนาว
อืม ใช่ <laughs> โอ้ยคิดว่าทำงานหนัก
ใช่ผมทำงานหนักมากนอนดึกทุกวันเลย
ใช่แล้วอืม นอนหนาวสร้างว่า
โอ้ยเนาะว่าไอ้ขั้นนี้กูดีเข้าใจ
<laughs> ผู้ใดผู้ใดมิ้นนะมันสิไปตามมันสิไปหาคนนั้น
ซึ้งอ่ะ
ซึ่งอะไร เด็กสาวบ้านนอก
ควันไฟอบตา
<laughs> ต้องห้องเพลงซึ้งๆอะเนาะ เด็กสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนา โมหูลง
ควันไฟอบตา
<laughs> ว่ามันซึ้งได้ไหนไฟเอ็นเข้าตามันแสบ อืม พี่ดาร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันทำ
<laughs> พี่ดาไก่ตัวนั้นอาจจะหนาวก็ได้มะ
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนนี่แหละ
อาบน้ำให้มันสิ อาบน้ำร้อนให้มันเนอะ
คนเป็นตลกง่ายเนาะ
<laughs> เราแค่คิดเราก็บาปแล้วนะเนี่ย
ยายกีสาร เมื่อไม่มีตา
เมื่อไม่มีตา
ตาจันไปเอางัวเข้าแรง
เอ้าบอตาจันมาหรือยังอ่ะ
มาแล้ว
เอ้าบอ เอา ทำเองเลย
แต่ว่าสำนีพ่อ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 ตาเรือเสีย สิต้องอืดใส่ไรยังนี่
อีมาจอก <laughs> นี่เราจมขวัญตาแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่น้ำตาแล้วเมื่อวานเนอะ
ม่วน
ม่วนแฮงอยู่น้ำตา
เพราะว่าตา ตารักหลานตาน่ารักตาตัวเตี้ยๆ
<laughs> หาเอาสเตต
ตาน่ารัก
อืมตาน่ารักอีกแล้วล่ะ ใส่สามจริงๆนะใส่สามใช่ไหม
ใช่
โอเค ครั้งนั้นน้ำสามขวดใส่หกช้อน มันก็ขี้แตกขี้แตนตายแล้วล่ะเนาะ <laughs> ใส่ให้มันไหลกันเด็กกระโดด
แม่เบียดมาตาสิเขาล่นให้เบิ่งเขาล่นก็บ่เป็นมาตาเขาล่นเหียออกแตกสวดๆไปเลย
<laughs> หาทำหาทำตามมาแล้วว่าอ้าวผู้ใดจมอีไม้จอก <laughs>
ก็จะสีนั่นได้จ้ะ
พี่ป่าชอบมากเลยตอนที่ตาจันพูดว่าอีหมาเจาะ
ชิมดูชิมดู
ชิมยิ่งแล้วนั่น ป้าสุดเนี่ย
เอาอีก
ไม่ละมั้ง
อืม
รสชาติคนกับคนเออคนกับงัวเนี่ย
อีกนิดนึง
<laughs> คนกับงัวควายเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันทีดา
เอาแค่นี้พอนะ
เซิร์นเด็กน้อยเขายังกิน กินแบบจางๆอ่ะ กินแบบไม่เข้มมาก
ได้แล้วมั้ง
พอแล้วแหละใช่ไม่กินไร <laughs>
เดี๋ยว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 อยากรู้ว่าน้ำมันหายไปไหนหมด ต้มตั้งเยอะไหมมันหายไปไหนหมด
มันมันแห้งคอนมันหรอจ๊ะ
อืม
มันอาจจะแห้งก่อนนะแห้งแห้ง
ใช่
น้ำมันแห้งคอน เอาคนนู่นเขาล่นไว้เขาล่นมา
กินข้าวเหนียวไม่อิ่มก็ต้มให้มันใหม่
ให้นมควายหน่อยจนชินจนชำนาญ อืม
กินซิมน้ำใดบุละ
เออ เออมันก็หวานอยู่ด้วยล่ะมันมัน
หวานอร่อย
มันมันเนาะอืมมันก็แซ่บดีอยู่เด้
ชิมเป็นผงนี่จะอร่อยมาก
เออ เออ เออจับมันหิ้วไว้เนาะ มันก็ห่อนอยู่เด้เนาะ เดี๋ยวไปนึง
สาธุขอให้ได้หลายๆ
นี่สาธุสิ <laughs> มันก็พอดีเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ที่จริงมันต้องใส่อีกขวดหนึ่งบุละพอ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  โอเค
ต้มอีกไหมเนี่ยทีเดียว ดูทรงมันจะเอาไม่พอแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวเหรอ
ใช่ ตาต้มนี้น้อยกว่านี้อีก
อ้าวเหรอ เออ เอาใส่อิน ให้ให้ตัวไหนกินอ่ะ
อีตัวหนูนั่นอีกหมดนี่เนี่ย
อ้าวตัวอื่นไม่กินเหรอ
กิน ถ้ามันเหลือจะ
พี่ปัดว่าให้ตัวอื่นกินก่อน แล้วก็ให้อีตัวหนูเพราะว่าตัวอื่นเขากินไม่เก่ง
มั่นใจเหรออีตัวหนูมันซ่อเลยนะ
อ้าวเหรอ ปิดไว้ก่อน ไปไปให้นมควายเหมือนเดิม ชื่ออะไรก็ไม่รู้มันหยุมมันยี่มากเลย
มันหลายชื่อเด้
เออมันซื้อจากไหนเนี่ย
มันมีสองชื่อเลยนะควายทุกตัวน่ะ มีทั้งชื่อแท้ชื่อเล่นด้วยนะ
ป้า ดิโถเสียไปเอาเข่าสมโนขวามัน
ให้พาสปอร์ตเนาะ ให้พาสปอร์ตให้การ์ดเด็กครั้งแท้
เฮลสปอร์ต เอาไว้ไปเที่ยวนำไปเล่าเอาไปเที่ยวนำเอ้ยเขาคิดดีแล้วทีดา
เนาะ เนาะ
เออเขาคิดดีเขาคิดดี
ปะปะ
จะได้เอาเข่าพาสปอร์ตน้ำอยู่เนี่ยเบิ่งส่ง ไปไปให้น้องควายกินนมกัน โอ้เอาคือเป็นยังสี่ตา เอามาคือ มุ่งมันคือเป็นยังสิ
ว่ามัน พวกนั้นเฮ็ดลงแต่
ไม่ค่ะมันลมมัน
พอผู้เฮ็ดลงแต่
บ่แม่นค่ะมันลม
นี่ไหมห้อยผูนไหม
เออแม่นแม่นแม่นอาจจะแม่น
ก็จะว่าอะไรไหมนี่ไหม
โอ้น่าจะพ่อพูด
ใช่
ห้อยผูก็จะว่าอะไร
นี่โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฉันว่าฉันไม่มีห้อยผู ว่าฉันไม่มีห้อยผู
มันมาแล้วโอ้ย
ตัวอยู่ออกก่อน
เธอกับว่าให้โอกาสเอื้อยเธอได้ลงเลยเนาะ อืม
ตัวนั้นมัน
เอาลงเลยที่น่ะ
มันลุกจะเขียววะ
โดนซับเลย <laughs> เออ
ตัวนั้นไหมตัวนอนเดินดำดำ
บ้าหูคือกันค่ะหนูหักมาก
มันลุกจะเขียววะบ่หว่านไหม ย่ำคำคำ สั่นสั่นกัน
เบิ่งหน่อยสลับก่อนที่น่ะ
สั้นแล้วค่ะ
โหดเนาะ โหดมันดูดเก่ง เอาเอามันคิดว่านมแม่มันกำลังมันกำลังดึง <laughs> นี่เออ
โอ้ลุก
หนูรดน้ำผักเลยตอนนี้
<laughs> มันลดน้ำผัก
หนาวหลาย
ธิดาเป็นแม่ คุยอยู่นะ เป็นแม่ก็ได้นะ ไม่ไม่นม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วให้ให้คนอื่นกิน แล้วให้คนอื่นกินแล้ว
หนูเฮ็ดหน่อยบ่นั่นสิ
โอ้ย
บ่ค่ะหนูเฮ็ดสองกระป๋อง น้ำมันบก
เพิ่งหน้ามาหาไปตะเพงเลย
เอา บกกระเติมโมน
สมซื่อคนอยู่อีหลีเนาะ
เออเออเออเหยียบตีน
โอ้ยนี่นะปาด
ฮะ
โอ้นี่
เอาเอาเอานี่เอานี่
เห็นแท้ๆเห็นแท้ๆ
เอานี่ เอานี่ เอานี่เฮ้ยกึ๊บ กระจุบ กระจุบโอ้ยแขวน่ะคักเลย
มันเห็นมันเห็น
อืมเพราะว่าตัวนั้นจะกินแล้วไงข้างหลังจะกินเดี๋ยวมันเห็นมันจะไปทางนู้น ต้องรอมันก่อน อุ้ยเอาลูกคำลูกคำเอาลูกคำลูกคำต้องรอเลยทุกคน มารอไม่ได้นะเพราะว่าตัวนั้นกินนม
เหียสิ
ยุ้ม ยุ้ม
นี่
ยุ้ม
เหียสิ
ตุ้ย ขยุ สื่ออย่างสื่อมันยุ่มมันหยี่แท้ฮะ กระสมกับหนามันอยู่เนาะหนามันก็มันยุ่มมันหยี่ดิ กินไหมคะตา
กินกันก็หมดไอ้กินเครื่องเหีย
ตาให้มันกินไปจุกดีกว่าหนูอ่ะ
ลูกมันบ่ขาบเลยนี่
บอบอจับข้างไงคือเขาเห็ดมือนั่น
อืม นี่ โอ้มันมันน่ารักมากเลยอ่ะ
บอกนั่นตัวนั้นนี่ จงไปหาตัวนี้วะ
จงค่ะ
จงอ่ะ
เสือขาว
พี่ปาดเข้ามาจับมันไว้นะ
โอ้ยเป็นหวัดเลย
เอาเชือกนี่ไง
ม่วงเป็นหวัดเลย
เอานี่ ที่หน้าผูกเอาไว้
ขี้มูก ขี้มูกไหลหด
อืม เดี๋ยวไว้ก่อน รุ่นนี้ต้องต้องมัดไว้
ม่วงก็เป็นหวัดกัน
เอานี่อย่าอย่ารัดคอมันแรงสิ <laughs> อันนี้ที่นะ
เออ
โอเค
ขาวก็เป็นหวัด
จับไว้นะพี่ปาดจับ
ขาวก็เป็นหวัดกันนี่
จี
อืม
บัดน้ำนั้นมันอยากกินนี่แหละ บัดเอาไว้กินมันบ่กิน
<laughs>
ก็อยากตายให้กิน
มันบ่เห็น
ยังไม่ทันได้กินอยู่
ตัวนี้
ตัวนี้ก่อนให้ตัวนี้กินก่อนเนาะ
ตัวนี้ได้มันต้องเหียถึง
มันได้แล้วมันก็กิน
เอาจังหน่อยนะวะ
เอาให้มันกินก่อน
จังหน่อยนะ ว่าหลายบ่ได้กัน
ในขวดอันนั้นตาเอาให้มันหมดหรือยังคะ